French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟัง พูด อ่าน เขียน
On y va!
Leçon numéro 7, les verbes du deuxième groupe, des questions, des mots invariables. Bonjour, comment ça va? สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้าง ได้ไปทบทวนบทเรียนก่อนหน้านี้กันบ้างหรือเปล่าคะ สำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาเจอคลิปของช่อง French Kit และยังอ่านภาษาฝรั่งเศสไม่ได้ เราแนะนำให้ไปฟังบทเรียนที่ 1-4 ก่อนนะคะ เป็นเรื่องการออกเสียง เราลง playlist ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ ถ้าเราอ่านออกเสียงได้อย่างถูกต้อง จะเรียนง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เราเจอภาษาฝรั่งเศสที่ไหนเราก็อ่านได้ แล้วก็ไม่ต้องใช้ความจำเยอะด้วย วันนี้เราจะเริ่มจากการผันกริยาต่อจากบทเรียนที่แล้วนะคะ
Conjugaison.
Verbe du deuxième groupe, les verbes en ir à l'infinitif. กริยากลุ่มที่สอง กริยาลงท้ายด้วย er ในรูปที่ยังไม่ได้ผัน กริยาที่ลงท้ายด้วย er ตัวอย่างก็มี nourrir แปลว่า ให้อาหารเลี้ยงดู réussir แปลว่าประสบความสำเร็จทำสำเร็จ grandir แปลว่าเจริญเติบโต เรามาดูการผันกริยาในกลุ่มที่สองกันนะคะ เราจะผัน au présent à l'indicatif ก็คือ present simple tense ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ หลักการผันกริยาในกลุ่มที่สองก็คือตัด er ออก แล้วก็เติม es สำหรับ je เติม es สำหรับ tu เติม it สำหรับ il เติม ess ons สำหรับ nous เติม essez สำหรับ vous เติม essent สำหรับ ils au pluriel เช่น finir finir แปลว่าเสร็จสิ้นนะคะ เราก็ตัด er ออก เหลือ fin เป็น radical แล้วเติม es สำหรับ je เป็น je finis fines. เติม es สำหรับ tu เป็น fenes. เติม it สำหรับ il เป็น fenet. เติม essons สำหรับ nous เป็น fenessons.
เติม ess ez สำหรับ vous เป็น fenesses ez. เติม essent สำหรับ ils au pluriel เป็น fenesssent. ต่อไปมาดูตัวอย่างการผันกันอีกสักสองตัวนะคะ ตัวแรก verbe choisir แปลว่าเลือก Je choisis, tu choisis, il choisit, elle choisit, nous choisissons, vous choisissez, ils choisissent, elles choisissent. กริยาอีกตัวหนึ่งนะคะ remplir แปลว่าเติมให้เต็ม Je remplis, tu remplis, il remplit, elle remplit, nous remplissons, vous remplissez, ils remplissent, elles remplissent.
Vocabulaire.
Des mots invariables คำที่ไม่ต้องเปลี่ยนรูป ใช้ได้ในทุกสถานการณ์ไม่ต้องเติม e ไม่ต้องเติม s ใดๆทั้งสิ้นค่ะ จริงๆมันมีเยอะนะคะ แต่ว่านี่ก็เป็นตัวอย่างไปก่อน เอาไปล็อตหนึ่งก่อน เดี๋ยวดูกันเป็นแถวจากบนลงล่างนะคะ คำแรก alors R L O R S alors แปลว่าว่าไง แล้วไง คำที่สอง et e t et แปลว่าและ คำที่สาม que Q U E que แปลว่าที่ซึ่งอ่านเป็นคำเชื่อมใช้บ่อยมากค่ะอันนี้ ถัดมา aussi R U S S E aussi แปลว่าด้วย เช่น Tu es thaïlandaise? Moi aussi je suis thaïlandaise. แปลว่า เธอเป็นคนไทย ฉันด้วย ฉันก็เป็นคนไทย บรรทัดต่อไป car C A R car แปลว่าเพราะว่า parce que แปลว่าเพราะว่า เช่น J'ai grossi parce que je mange beaucoup. แปลว่า ฉันอ้วนขึ้น เพราะว่าฉันกินเยอะ ถัดมา presque แปลว่า เกือบ Assez A S S E Z assez แปลว่าพอ บรรทัดถัดมา très T R E accent grave S très แปลว่ามาก เช่น Il fait très chaud en Thaïlande แปลว่า ร้อนมากที่ประเทศไทย ต่อไป mais M R E S mais แปลว่าแต่ Jamais J A M A I S แปลว่าไม่เคย ไม่มีทาง ต่อไป avec แปลว่ากับ A V E C avec บรรทัดถัดมานะคะ dans D A N S dans แปลว่าใน เช่น Il y a un bureau dans ma chambre แปลว่ามีโต๊ะทำงานตัวหนึ่งอยู่ในห้องนอนฉัน คำถัดมา par P A R par แปลว่าโดย เช่น Par avion on peut se déplacer très vite แปลว่า โดยเครื่องบิน เราสามารถเคลื่อนที่ได้เร็ว Sur S U R sur แปลว่าบน เช่น Il y a des livres sur le bureau แปลว่ามีหนังสือมากมายอยู่บนโต๊ะทำงาน Sous S O U S sous แปลว่าล่าง เช่น Un chat se cache sous le lit แปลว่า มีแมวตัวหนึ่งซ่อนตัวอยู่ใต้เตียง บรรทัดถัดมา déjà แปลว่าแล้ว เช่น J'ai déjà regardé ce film แปลว่าฉันดูแล้วหนังเรื่องนี้ Pas P A S pas ใช้ในประโยคปฏิเสธ เช่น Je ne veux pas ฉันไม่ต้องการ Puis P U I S puis แปลว่า จากนั้น คำถัดมา vers V E R S vers แปลว่าประมาณนั้น เช่น J'habite vers le nord-est de Paris แปลว่าฉันอาศัยอยู่แถวแถวตะวันออกเฉียงเหนือของปารีส บรรทัดถัดมานะคะ en e n en แปลว่าในแบบในรูปแบบ เช่น Je vais à l'école en voiture ฉันไปโรงเรียนโดยรถยนต์ คำต่อไป plus P L U S plus จริงๆมันมีสองความหมายนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ออกเสียง s p l u s plus แปลว่าไม่อีกต่อไป ก็คือ je ne veux plus ฉันไม่ต้องการอีกต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ อีกความหมายหนึ่ง เช่น de plus en plus แปลว่า มากขึ้นเรื่อยๆ คำถัดมา souvent S O U V E N T souvent แปลว่าบ่อยๆ ถัดมา bientôt B I E N T O accent circonflexe T bientôt แปลว่าเร็วๆนี้ บรรทัดสุดท้ายนะคะ enfin ในที่สุด E N F I N enfin ถัดมา pour P O U R pour สำหรับ toujours T O U J O U R S toujours ตลอดเวลาสม่ำเสมอ คำสุดท้ายนะคะ sans S R N S sans แปลว่ายกเว้น
หรือไม่เอาไม่ใส่อะไรแบบนี้ค่ะ เช่น Je bois du café sans sucre ฉันดื่มกาแฟไม่ใส่น้ำตาล
Des questions คำถาม เรามาดูคำศัพท์ที่ใช้ในประโยคคำถามแล้วก็ตัวอย่างประโยคด้วยนะคะ Où แปลว่าที่ไหน เช่น Où se trouve l'école? โรงเรียนอยู่ที่ไหน Quand แปลว่าเมื่อไหร่ Quand est-ce que tu pars en vacances? แปลว่าเมื่อไหร่เธอไปพักร้อน Comment แปลว่าอย่างไร Comment vas-tu? Comment allez-vous? แปลว่าเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหม Tu เป็นสรรพนามบุรุษที่สอง เอกพจน์ แน่นอนอยู่แล้ว ส่วน vous เป็นบุรุษที่สอง แต่ว่าเป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ ถ้าจะใช้ในรูปเอกพจน์ คือใช้กับคนที่ผู้ใหญ่กว่า คือเพื่อแสดงความเคารพสำหรับญาติผู้ใหญ่ ครูอาจารย์ หรือว่าลูกค้า คำถัดมา pourquoi แปลว่าทำไม เช่น Pourquoi es-tu ici? แปลว่าทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ ทำไมแกถึงอยู่ที่นี่ Combien แปลว่าเท่าไหร่ เช่น Combien de frères as-tu?
แปลว่าแกมีพี่ชายกี่คน ถัดมา qui Q U I qui แปลว่าใคร เช่น qui est-ce แปลว่านี่ใคร ถัดมา quoi Q U O I quoi แปลว่าอะไร เช่น quoi de neuf แปลว่า เป็นไงบ้าง มีอะไรใหม่ๆไหม ต่อไปเรามาดูประโยคบอกเล่ากันนะคะ Des débuts de phrase เริ่มต้นประโยค Je m'appelle แปลว่าฉันชื่อ Je m'appelle Lydia แปลว่าฉันชื่อลิเดีย Je suis ฉันเป็น ฉันคือ เช่น Je suis thaïlandaise ฉันเป็นคนไทย ถัดมา J'ai แปลว่าฉันมี J'ai un enfant ฉันมีลูกหนึ่งคน Je vais ฉันไป Je vais bien ฉันสบายดี ในภาษาฝรั่งเศสจะใช้ verbe aller สำหรับการบอกว่าสบายดีนะคะ ถัดมา Je fais ฉันทำ เช่น Je fais du sport ฉันเล่นกีฬา J'aime ฉันชอบ J'aime le tennis ฉันชอบเทนนิส ต่อไปเป็นการขึ้นประโยคที่ใช้บ่อยมากค่ะ นี่คือ c'est un ตามด้วยคำนามเอกพจน์เพศชายแบบไม่ชี้เฉพาะ เช่น c'est un sac นี่เป็นกระเป๋าใบหนึ่ง C'est le อันนี้จะใช้กับคำนามเอกพจน์เพศชายแบบชี้เฉพาะ C'est le soleil นี่คือพระอาทิตย์ C'est une แล้วตามด้วยคำนามเอกพจน์เพศหญิงแบบไม่ชี้เฉพาะ เช่น C'est une robe แปลว่านี่เป็นกระโปรงตัวหนึ่ง C'est la แล้วตามด้วยคำนามเอกพจน์เพศหญิงแบบชี้เฉพาะ เช่น C'est la lune นี่คือดวงจันทร์ วันนี้จบแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เป็นไงกันบ้างคะ บทเรียนวันนี้ สนุกไหมคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วถ้าคิดว่าน่าสนใจช่วยกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Au revoir.